สวัสดีครับ ผมบิ๊นโปรแรงครับ วันนี้ผมมานำเสนอโปรโมชั่น รถที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ครับ เป็นรุ่น Hi-Lander 4 ประตูตัว Z เกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้ผมทำโปรโมชั่นอยู่ที่ดาวอยู่ที่ 29,900 นะฮะ ดาวต่ำมาก 29,900 เองครับผม Hi-Lander ยกสูง เกรด Z รุ่นเกียร์ออโต้นะฮะ ผ่อนจะอยู่ที่ 13,000 นิดๆครับ 84 งวดนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ทักแชทเพจผมได้เลยอีซูซุบิ๊นโปรแรง by อีซูซุออโต้เซ็นเตอร์ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในรถทั้งหมดครับว่ามีอะไรบ้าง ลักษณะรถเป็นยังไงนะฮะ ชมกันเลยครับ